English with Teacher Polly.
A, B, C, D.
A, B, C, D.
In the morning, brush your teeth.
In the morning, brush your teeth.
E, F, G, H.
E, F, G, H.
Hurry up and don't be late.
Hurry up and don't be late.
I, J, K, L.
I, J, K, L.
Learn the letters very well.
Learn the letters very well.
M, N, O, P, Q.
M, N, O, P, Q.
What we say is what we do.
What we say is what we do.
R, S, T, U.
R, S, T, U.
You love me and I love you.
You love me and I love you.
V, W, X, Y, Z.
V, W, X, Y, Z.
Start again and chant with me.
Start again and chant with me.
A, B, C, D. In the morning, brush your teeth.
A, B, C, D. In the morning, brush your teeth.
E, F, G, H. Hurry up and don't be late.
E, F, G, H. Hurry up and don't be late.
I, J, K, L. Learn the letters very well.
I, J, K, L. Learn the letters very well.
M, N, O, P, Q. What we say is what we do.
M, N, O, P, Q. What we say is what we do.
R, S, T, U. You love me and I love you.
R, S, T, U. You love me and I love you.
V, W, X, Y, Z. Say goodbye and wave to me.
V, W, X, Y, Z. Say goodbye and wave to me.
Bye. Goodbye. See you next time. Bye. Bye, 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 bye.
Hello, how are you? สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรียนฟังเพลงเพื่อทบทวนการเรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษไปแล้วหนึ่งรอบ วันนี้นักเรียนจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับ how to write the letter A การเขียนตัว A ที่ถูกต้องกันค่ะ มาสังเกตวิธีการเขียนกันนะคะ Teacher จะเริ่มจากการลากเส้นลงมาก่อนนะคะ จากตรงกลางจุดยอดข้างบนนะคะ ทั้งสองข้างเลย ตัว A เราจะเขียนจากวิธีการลากลงนะคะ เมื่อลากครบสองข้างแล้วเราจะมาขีดคั่นตรงกลางค่ะ ดูวิธีการเขียนอีกรอบนึงนะคะ เส้นที่ 1 ลากจากตรงกลางนะคะ ยอดข้างบน ลากลงมาข้างล่างค่ะ เส้นที่ 2 ก็ลากลงจากข้างบนมาข้างล่างเหมือนกันนะคะ และเส้นที่ 3 ลากจากตรงกลางค่ะ มาดูวิธีการเขียนกันนะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างการเขียนลงในสมุดงานของเรานะคะ เราจะใช้สมุดเล่มหนานะคะ สังเกตว่าลักษณะของบรรทัดจะเป็นลักษณะบรรทัด 5 เส้นนะคะ และแบ่งออกเป็น 4 ช่องเล็กๆ เด็กๆเริ่มที่บรรทัดที่ 1 เว้นช่องแรกเอาไว้ที่ติดกับขอบสีแดงค่ะ ลากลงมาได้เลยนะคะ พยายามเริ่มจากตรงกลางของช่องมายังมุมของช่องนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ ไปจนครบ 1 บรรทัด นักเรียนพยายามเขียนให้เส้นตรงที่สุดนะคะ อย่างของ teacher เนี่ยไม่ได้เขียนลงกระดาษจริงๆ ไม่ได้ใช้ดินสอจริงๆ ทำให้อาจจะเบี้ยวไปบ้างนะคะ แต่เด็กๆเขียนลงในสมุด พยายามขีดเส้นให้ตรงค่ะ บรรทัดที่2นะคะ ยังคงลากลงเช่นเดิมนะคะ แต่ยังลากลง2ข้างนะคะ เริ่มจากตรงกลางลากลงนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้จะเป็นการกำหนดความอ้วนความผอมให้กับตัว A ของเราค่ะ ถ้ากางขาเข้าไปมากเขาก็จะอ้วนมาก ถ้ากางขาไปน้อยเขาก็จะผอมมาก ดังนั้นกางขาเขาให้พอดีค่ะ บรรทัดที่ 3 จะเริ่มเป็นตัว A แล้ว teacher ยังคงลากลงนะคะ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ขีดตรงกลาง การแบ่งตรงกลางของตัว A นะคะ ในเมื่อบรรทัดเขามีให้อยู่แล้ว นักเรียนพยายามแบ่งให้อยู่ตรงกลางมากที่สุดนะคะ teacher ไปแบ่งไว้ที่เหลือข้างบนไว้2ช่อง ข้างล่างไว้2ช่อง ทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบ 6 บรรทัด teacher จะแสดงตัวอย่างให้ดูค่ะ ลักษณะของสมุดงานของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเขียนส่งงาน teacher ต้องทำแบบนี้นะคะ กำหนดตัวเลขข้างหน้าเส้นสีแดงให้เขาด้วยนะคะ ทั้งหมด 6 บรรทัดด้วยกัน ใครสามารถเขียนได้มากกว่า 6 บรรทัดนักเรียนทำมาได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้ตีเส้นใต้ underline ให้เรียบร้อย เขียนชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง teacher จะได้ทราบว่าสมุดเล่มนี้เป็นของใครค่ะ